สวัสดีค่ะ ติ๊กนะคะ ขายบ้านสวนนะคะ 6 ไร่ 176 ตารางวานะคะ บ้าน3ห้องนอน2ห้องน้ำที่ดินถมแล้วนะคะ เป็นสวนนะคะ อยู่ที่สกลนครนะคะ ห่างจากตัวเมืองสกลนคร 8 กิโลเมตรนะคะ อยู่ในเขตอำเภอเมืองนะคะ อยู่ตำบลห้วยยาง อำเภอเมืองสกลนครนะคะ ติ๊กขายในราคา 6,500,000 บาทนะคะ เบอร์โทรศัพท์ติ๊ก 0876219839 นะคะ เอาบรรยากาศในสวนมาให้ดูอีกแล้ว บรรยากาศในสวน ติ๊ก แฟนติ๊ก เริ่มให้น้ำ ไผ่นะคะ ไผ่กิมซุงนะคะ นะคะ บ้านสวน ไผ่กิมซุง เริ่มทดลองให้น้ำแล้ว ที่จริงปกติติ๊กจะให้น้ำเดือนอีกเดือนหนึ่งนะคะ ต้องแบบให้เราหยุดน้ำให้เราสัก2 เดือน แต่พอดี ลองแบบทดลองแบบใหม่ดู ก็เลยให้น้ำ แล้วก็กวาด ใบ ไผ่ใบอะไรที่อยู่ข้างๆนี่ มาถม นะคะ มาถมไผ่ บรรยากาศในสวนนะคะ 6 ไร่ 176 ตารางวา คุณติ๊กบรรยายเหมือนไม่อยากขายอยากขายนะคะ แต่พอดีติ๊กทำคลิปในสวนเยอะมากบ่อยมาก แทบจะทุกวันเลย ติ๊กก็เลยอยากให้ดูว่าในสวนติ๊กมีอะไรมั่ง ถ้าคุณดู นะ ถ้าคนที่ไม่เคยเข้าดูก็บอกโอ๊ยอะไรไม่รู้เรื่อง ขออภัยนะคะ เพราะว่า ทำคลิปบ่อยมาก โอ้ อันนี้หนอนเจาะ สร้างมน หนอนเจาะ นะคะ บรรยากาศในสวน ตอนเย็นๆนะคะ ตอนเย็นๆ 6 ไร่ 176 ตารางวานะคะ ไม้ผลไม้ยืนต้นเต็มพื้นที่ ไผ่ มีทุกอย่างนะคะในสวน เอาบรรยากาศมาฝากนะคะ ค่ำแล้ว <laughs> ค่ำแล้วพอดีไปธุระมา ก็เลยมาทำคลิปสั้นๆแถวนี้นะคะ อย่าเพิ่งเบื่อเด้อ พี่น้องเอ๋ยอย่าเพิ่งเบื่อติ๊กเด้อ นี่ค่ะเอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะ ขอบคุณที่เข้ามารับชมขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์ <laughs> คุณขายบ้านสวนราคาตั้ง6 ล้านกว่าบาทคุณให้ดูแค่นี้เหรอ คือติ๊กทำทุกซอกทุกมุมแล้วมันหลายคลิปมาก ติ๊กก็กลัวคนดูเบื่อนะคะ ติ๊กกลัวคนดูเบื่อนะคะ ติ๊กก็เลยทำ <laughs> ไม่รู้จะไปถ่ายตรงไหนแล้ว อยากขายมากนะคะ บ้านไม่ใช่ไม่อยากขายนะ แต่คุณพูดเหมือนคุณไม่อยากขาย อยากขายค่ะ อยากขายมากเลย <laughs> อยากขายมากเลย แต่ทำคลิปบ่อยนะคะ ซ้ำซากกลัวเบื่อนะคะ นี่ค่ะ เอาบรรยากาศ กำลังถมโคนไผ่ เพื่อให้ ออก ก่อนเพื่อนนะคะพอดีถ้าออกก่อนนี่ราคาไผ่นี่จะสูง ไผ่กิมซุงนี่จะตกราคาประมาณ50-60 บาทค่ะ นี่ค่ะ เอาบรรยากาศในสวนมาให้ชมนะคะ ขอบคุณค่ะที่เข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณ ที่เข้ามาให้กำลังใจขอบคุณ ทุกการกดไลค์กดแชร์นะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ ขอบพระคุณหลายๆเด้อพี่น้องเด้ออยู่ดีมีแฮงเด้อค่ะ ติ๊กค่ะ สวัสดีค่ะ